ยังไงวันนี้ดีขึ้นไหม หรือแย่ลง อันจะช่วงปรับตัวนะ ช่วงปรับตัววันที่1วันที่2มันจะเป็น1 2แล้วก็3เนี่ยช่วงปรับตัว เพราะว่ายิ่งเรา ทำความเพียรมากๆปุ๊บเนี่ย ระบบร่างกายมันก็จะต้อง ปวดปวดเมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพลียเข้ามา มันเป็นเหมือนกับเราออกกำลังกายระยะยาว เดินจงกรมเนี่ย มันก็จะมีปวดแข้งปวดขามั่งเมื่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมั่งอันนี้ เรื่องเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาของมัน แต่พอเราทำได้สัก3 วันขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มดี จะเริ่มดี ร่างกายก็เป็นอย่างนี้แหละ พามันทำมากๆมัน ก็เจ็บป่วย พามันพักมากๆมันก็เจ็บป่วย ต้องมีอย่างเงี้ย ก็เลยเวลาเราทำแล้วก็ สังเกตกำหนดสติได้ดีขึ้นไหม สามการดีขึ้นไหม แรกๆมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวพอเราทำเนี่ยพวกมันก็จะเริ่มสะดวกขึ้น เริ่มสะดวกขึ้น มันจะมี คิดบ้างนึกบ้างก็เรื่องธรรมดา คือคุณต้องเข้าใจเวลาภาวนา คุณมันจะต้องปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปอย่างนั้นเนี่ย ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปเหมือนเดิม ไม่ได้ไปแก้ไขของเดิม เวลาเราภาวนานะ ปล่อยให้ก็เป็นไปตามเดิมเนี่ยจะปวดบ้างจะเมื่อยบ้างจะคิดอกุศลมาอกุศลบ้างนี่เรื่องปกติที่เขาเป็น ให้เขาเป็นเหมือนเดิมเลย แต่ที่ต่างจากเดิมอ่ะเราจะไปเปลี่ยนที่ใจเป็นที่จิตใจเราเองเฉยๆจิตใจที่เคยไปอ่ะ เปลี่ยนเป็นไหมจิตใจที่เคยหลงอ่ะเปลี่ยนมาเป็นรู้ จิตใจที่เคยไปอ่ะเปลี่ยนเป็นอยู่กับที่เฉยๆเปลี่ยนที่จิตใจนะไม่ได้ไปเปลี่ยนระบบ ธรรมชาติเดิมแท้นี่เราไม่ได้เปลี่ยน หลายคนภาวนาบางทีจะไปเปลี่ยนข้างในอ่ะจะไปเปลี่ยนไม่ให้มันคิดอย่างเงี้ย ไปเปลี่ยนมัน ไม่ให้มันโกรธเนี่ยไปเปลี่ยนมัน แต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนมัน มันจะโกรธมันจะคิดมันจะอะไรก็ตามมันจะเผลอมันจะเพลินอะไรก็ เป็นเรื่องธรรมดาของมัน แต่เราเพียงแต่ว่าให้ เปลี่ยนมันเป็นรู้มันซะ เผลอก็รู้ว่าเผลอ แค่นี้เพลินก็รู้ว่าเพลิน คิดก็รู้ว่าคิดปวดก็รู้ว่าปวดเมื่อยก็รู้ว่าเมื่อยได้ยินก็รู้ว่าได้ยินแค่เปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนจากไม่รู้มาเป็นรู้แค่นั้นเองเปลี่ยนแค่นี้ อวิชชาเป็นวิชานะ เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เพราะทุกอย่างเขาจะเปลี่ยนตัวเองเขาแล้วหายไปเองเขา เราต้องเข้าใจระบบถ้าเราฝึกแล้วเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยจะเข้าใจมัน ธรรมชาติมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่เสมอเสมอนั่นแหละ นะมันจะมาทั้งกลุ่มของดีและไม่ดี อย่างร่างกายเนี่ยมันจะมีคู่กันนะตลอดเวลา ร้อนคู่กับเย็น ใช่ไหมหิวคู่กับอิ่มเนี่ย ง่วงคู่กับตื่นเนี่ย ฟุ้งซ่านคู่กับสงบเนี่ย คิดดี ก็ตรงข้ามกับคิดชั่วเนี่ยก็จะคู่กันถ้าคิดดีเดี๋ยวก็สลับไปคิดชั่วคิดชั่วเดี๋ยวก็สลับไปคิดดีกุศลคู่กับอกุศล ก็สลับไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นของที่ธรรมชาติเขาทำไว้ เข้าใจเขาทำไว้ ไม่ใช่เราทำนะเขาทำไว้ เจ็บคู่กับไม่เจ็บอย่างเงี้ย ก็ทำไว้อย่างนี้แหละเราจะไปโวยวาย ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้เรามัวแต่ไปโวย ถ้ามัวแต่โวยวายก็โวยวายจนตายก็ยิ่งโวยวายก็ยิ่งเป็นหนัก เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนใจเราอะ เปลี่ยนใจที่เราเคยเป็นเนี่ย เคยเป็น มาเป็นคนดูซะมาเป็นคนรู้ซะแล้วปล่อยให้ธรรมชาติเดิมแท้ ที่ว่าเวลาเราภาวนา คนปฏิบัติธรรมภาวนาแต่มันภาวนายากยากยากตรงไหนรู้ไหม ยากตรงมันอยาก อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างงู้น เนี่ยมันยากตรงมันอยาก เหตุเกิดทุกข์คืออยาก งั้นเดี๋ยวเราทำวัดกันเราทำวัดเราก็ฝึกเล่นๆไป ฝึกรู้สึกขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ในขณะหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ยมันเรียนรู้ทั้ง เกิดขึ้นหายไปเกิดขึ้นหายไปของมันเรื่อยๆนะ เราสวดมนต์แล้วก็เรียนรู้ ขั้นตอนมัน หนึ่งคือเริ่มสองกำลังสามคือจบ ทีละวรรคทีละตอนนะถ้าเราสวดมนต์เป็นเรื่องๆอ่ะจบเรื่องนี้แล้วเอาเรื่องนี้ใหม่จบเรื่องนี้แล้วเอาเรื่องนี้ใหม่จบเรื่องนี้แล้วเอาเรื่องนี้ใหม่ แล้วค่อยๆแค่ซอยมันเล่นๆบ่อยๆการทำให้มันอยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้จิตเนี่ย สัมผัสให้ทันเหตุการณ์ การอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะเท่าทันนะเท่าทันอารมณ์เท่าทันหลายอย่าง นะที่จะเกิดขึ้นมันเท่าทัน แต่ว่า มันก็ต้องฝึกบ่อยๆหน่อย จริงๆสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าจิตเราไม่ค่อยกลับมารู้มัน รู้การมีของมัน ไม่รู้แต่มีแต่ไปเอาแต่ความคิดที่เป็นอดีตอนาคตบ่อยๆนั่งอยู่เนี่ยมีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ลืม ทำยังไงให้มันรู้การนั่งรู้การที่มันกำลังทำอยู่บ่อยๆสำคัญที่สุดคือให้เห็นมันทำกันไม่ใช่เราทำให้รู้สึกเลย ว่าที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เรานั่งร่างกายมันนั่ง เราเจ็บก็ไม่ใช่เราเจ็บร่างกายมันเจ็บ ให้รู้สึกเคลื่อนไหวก็ไม่ใช่ร่างกายเราเคลื่อนไหวร่างกายมันเคลื่อนไหวเอง กระพริบตาเนี่ย หายใจอ่ะ ร่างกายมันทำรู้เราทำ ถ้าเราทำเนี่ยเดี๋ยวเราเบื่อเราก็จะเลิก แต่ถ้าร่างกายมันทำเนี่ยมันทำมันไม่ได้ทั้งวันไม่มีความว่ารู้สึกเบื่อรู้สึกชอบนะมันทำเฉยๆมันไม่ใช่ชอบหรือใช่เบื่ออย่างหายใจเนี่ยมีชอบหรือไม่ชอบไหม ใช่ไหมกระพริบตามีชอบหรือไม่ชอบไหม ไม่มีอ่ะอย่างเห็นไหมมันทำมันเหนือความพอใจและไม่พอใจแต่มันมีแค่การกระทำของมันโดยธรรมชาติ ตลอดเวลาเลยนะเดี๋ยวมันร้อน ที่ให้ไปเดินจงกรมข้างนอกข้างนอกว่าไงให้มันไปเจอผัสสะเยอะๆมันจะได้ นำเวลาเราไปอยู่บ้านเราก็ต้องเจอแบบนี้ เจอแบบนี้แล้วเราจะได้เอาสิ่งที่เราเจอเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการฝึกรู้ไปเลย รู้ทางตาบ้างรู้ทางหูบ้างรู้ทางจมูกทางลิ้นมันมีเรื่องให้รู้ทั้งสองหกเรื่อง ขยันรู้ไป นะเดี๋ยวช่วงทำวัดเนี่ยเราก็ค่อยสังเกตความเป็นขณะ ก่อนกำลังหลังก่อนกำลังหลังหรือไม่ได้แต่ก่อนกับหลังก่อนกับหลังเริ่มก็จบเรื่องก็จบเรื่องก็จบก็ยังดี อย่างน้อยยังดี อย่างน้อยยังมีวิถีแห่งการมีสติไว้ได้บ้าง ไม่ใช่ยาวไปเลย เดี๋ยวดูร่างกายมันสวด แล้วดูความคิดมันเกิด แต่เราเป็นคนดูมัน ดูร่างกายมันสวดดูร่างกายมันกราบ ดูความคิด บางทีมันคิดเรื่องสวดมนต์บางทีก็คิดเรื่องนอกสวดมนต์เราจะเห็นไอ้ภาวะรู้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคิดไม่ได้เกี่ยวกับร่างกาย แต่มันรู้ร่างกายรู้ความคิด เข้าใจนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราทำวัดกัน